ช็อตนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับคลิปนี้ ก็ไม่ได้ออกไปตกปลานะครับวันนี้จะเปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับผมนะ ก็ นี่เลย ทริปนี้เราจะมายิงปลาครับผมนะก็ไม่มีหมายตกปลาครับช่วงนี้น้ำท่วมนะครับผมพอดีมีหมายหนึ่งนะครับที่เคยไปตีปลาแล้วนะฮะ ปลาชุมมากนะครับแต่เป็นปลานิลนะครับผมวันนี้นะเทิงก็เลยจะมาแบบว่า ลองดูนะครับผมนะสำหรับปืนยิงปลารุ่นนี้นะครับก็ได้มาจาก ธนากรฟิชชิ่งนะครับผมก็เอาให้มาตั้งนานแล้วนะครับก็มีคลิปให้เขานิดเดียวเองอะนะวันนี้ก็เลยมาจัดให้สักนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะธนากรด้วยนะครับที่ไม่มีคลิปให้นะครับผมนะก็ โดนดราม่าอยู่นะครับที่ทำคลิป <laughs> ยิงปลานะครับผมนะเพราะว่ามันไม่ใช่แนวของน้าเทิงนะครับ น้าเทิงก็ไม่มีหมายนะครับวันนี้ก็เลยมาลองจัดดูแล้วกันนะครับผม นะก็ปืนก็สวยมากนะครับนะ นี่สุดยอด เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าทริปนี้นะครับน้าเทิงจะรอดหรือเปล่านะครับผมนะ กับผลงานยิงปลานะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผมไป ท่านผู้ชม หมายก็จะเป็น หมายตีปลาช่อนของผมนี่แหละนะ มาเมื่อไหร่ไม่เคยพลาดเลยนะครับตีปลาช่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับก็ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผมกับ การ สอดส่องหา เป้าหมายนะครับผมก็ไม่เคยเลยนะครับผมนะ ว่าจะหาตัวเจอไหมนะครับจะยิงโดนไหมนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูครับผมกับไม้นี้นะ น้าท่านใดนะครับ ดราม่านะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ เห็นน้าเทิงตกปลาอยู่ดีๆวันนี้มายิงปลาซะแล้วนะ ก็ วันนี้นะเทิงไม่มีที่ไปจริงๆนะ น้ำท่วมครับผมนะผมไม่รู้จะไปไหนครับก็เลยมาหมายนี้ปลามันขึ้นดีไง ก็เลยมาลองดูนะครับ แต่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ ถ้า มีเทคนิคยังไงนะครับต้อง ขอคำแนะนำด้วยนะครับผมนะ กับ การยิงปลานะครับผม <laughs> ก็ รู้สึกว่าน้าเทิงไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับผมที่ เขาให้มายิงปลาเนี่ยเขาให้ปืนมาเนี่ยฮะ ว่า มันยากมากนะครับกว่าที่จะ หาเป้าหมายที่เราจะยิงเนี่ยนะครับผมนะ ดูไม่เป็นครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลุ้นดู นะ มันไม่อยู่นิ่งเว้ย <laughs> มันไม่อยู่นิ่งให้เราเล็งเลยอะ ตัวเล็กครับผมนะ เห็นไม่ค่อยชัดด้วย โดนหรือเปล่า ยิงมั่วนะเนี่ย เป้าเล็กนิดเดียวอ่ะ ตัวนี้น่าจะโดนครับผมท่านผู้ชม นะเทิงน่าจะรอดครับผม จังๆเลยครับผมนะ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมว่า จะรอดหรือเปล่านะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมวางปืนก่อน น่าจะรอดครับผมช็อตนี้ เดี๋ยวมาลุ้นดู เดี๋ยวนะ หนักๆอ่ะ ไม่รู้เป็นปลาอะไรครับผมนะปลานิลนั่นแหละ อุ้ยอยู่ ท่านผู้ชมอยู่ครับ ได้ละ มาแล้ว อย่าให้หลุดนะฮะ ช็อตนี้ ไม่พลาดครับ นี่ฮะ ว้าว ไซส์ทอดเลยครับผมนะ โว้ นี่ครับ สุดยอด นี่ ว้าว ทะลุครับผมนะ ทะลุเลยฮะ โอ้โหทริปนี้นะเทิงรอดครับผมเนี่ยฮะ ได้ปลากลับไปทอดแล้วฮะนะ โว้ อุ๊ย นี่ฮะช็อตนี้ครับไม่พลาดครับผมนะ ปลานิลไซส์สวยเลยฮะนะเทิงรอดครับผมกับทริปยิงปลาครับผมนะ ยิงไปตั้งหลายช็อตนะฮะนะกว่าจะสำเร็จนะฮะโอ้โหนี่ฮะสุดยอดมาก ปลานิลไซส์สวย โดนตรงนี้เลยนะเนี่ย นะผมเล็งข้างล่างนะขนาดเล็งข้างล่างนะยังเกือบพลาดอ่ะโดนตรงนี้ครับผมนะ เล็ง จุดนี้อ่ะ โดนตรงนี้ ถือว่าสุดยอดทะลุครับผม เนี่ยฮะ โอ้ เด็ดมาก ไม่รู้ช็อตนี้โดนหรือเปล่านะ โดนหรือเปล่า อุ้ยโดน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 ครับผม ช็อตนี้โดนครับผม ช็อตนี้โดน ไม่รู้หลุดหรือยังนะ โดนหรือเปล่านะครับผมนะ ดูก่อน ช็อตนี้ โอ้ยหลุด เมื่อกี้โดนอยู่เลยอะฮะนะน่าจะเสียดครับผมนะเมื่อกี้ผม ดึงขึ้นมานะครับผมยังมีอาการอยู่เลยนะครับผมนะ น่าจะหลุดจังหวะที่เรา ดึงออกมานะครับผมนะมันปึ๊กแป๊บหนึ่งอะไปเลย น่าเสียดาย โดนหรือเปล่า น่าจะโดนนะครับผม ตัวนี้ มันตัวเล็กอะนะเป้าเล็กมาก เดี๋ยวมาลองดึงดูครับผม เป้าเล็กเกิน โดนไหม โอ้ติดอะไรเอ่ย มันตัวไม่ค่อยใหญ่นะฮะ มันก็เลยแบบว่า ยิงพลาด โดนไหมตัวนี้โดนครับผมได้ฮะ ตัวนี้นะได้ เนี่ย ไซส์นี้นะ ตัวที่สองของทริปครับผม เนี่ย เรียบร้อย โอเคนะเทิงรอดอีกแล้วครับผม นะ ขนาดเมื่อกี้นะ ปลาอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะผมเล็งตรงนี้ครับผมนะ เกือบไม่โดนโอเคจับทางได้ละเดี๋ยวเราจะต้องยิงต่ำลงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมนะ ขนาดเล็งต่ำแล้วนะ ยัง เกือบไปนะเนี่ยนะ เกือบไปครับผมนะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมตัวที่สอง ครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ก็ถึงช่วงสุดท้ายของทริปแล้วนะครับก็มาสรุปผลงานของน้าเทิงเลยนะครับทริปนี้ก็ เนี่ยฮะอย่างที่เห็น ยิงไปตั้งหลายช็อตนะครับผมนะ โดนไป3นะครับผมแล้วก็หลุด1นะครับแล้วก็ได้มาแค่2เองนะครับผมนะก็ปลานิลไซส์สวยตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ นะถึงรอดครับผมนะกับ ยิงปลานะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ Yes.